สวัสดีครับ
ขวางกล้อง
ฝนตกอีกแล้ว ขี่ช้าๆนะย่า ข้างในอะ ข้างหน้ามันเป็นมอไซค์ ช้าๆ
แล้วบิ๊ก
น้ำมันจะเจิดใส่เขา เบาๆ ช้าๆ
โดนไหม โดนเขาไหม
ไม่โดน <laughs> ขาข้างหน้าไม่สน
บิ๊กเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ พี่
น้ำท่วม น้ำท่วมเกาะกลาง แวะบ้านทวดก่อนไหมเรา
แวะบ้านทวด แวะบ้านทวด
อันตรายเนาะ
ใช่ อันตราย
เข้าเพิงบ้านทวดเลย
ค่อนข้างที่จะเร็ว เพราะฝนตกมัน นี่เหมือนวันนี้น่ะ
ดี ลุงกินน้ำขึ้นแล้ว
ไหน
ย่ากลับมาจากนวดเนาะ แล้วก็ อุ้ยบิ๊ก อันตราย น้ำเต็มร่องถนนเลย
นั่นไงลุงกินน้ำ
ลุงกินน้ำขึ้นแล้ว ถ่ายดู
มันไม่เห็นน่ะ
มองเห็นดิ ทางทิศตะวันออก
เห็นไหมน่ะ ลุงลุงน่ะ
ย่าไม่เคยขับรถตากฝน อุ้ยบิ๊ก บิ๊ก ใจเย็น
น่ะ ลุงกินน้ำ
มองเห็นไหม
เห็น
โอเค บิ๊ก เราจะแวะบ้านทวดเนาะ
ต้องแวะ ต้องแวะ
เออ อันตราย แต่ว่าเราก็ไปได้อยู่
ฝนตก
ไปไหม
ไม่อะ เพื่อความปลอดภัย
เอ้ย ไปเลย ไป
โอ้ยย่า
ตกแรง ไปเลยไหม
ไม่ได้แรงอะไรนะ มันขังแล้วมัน
ไม่ น้ำขังเราไปได้อยู่ ปิดกล้องได้แล้วครับ
ครับ แค่นี้ครับ
เออ เออ โอเค
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยครับ